ลองนึกภาพตามผมนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง ไม่ต่างจากคนทั่วไปเลย ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านด้วยความเหนื่อย ชีวิตวนอยู่กับคำว่า ต้องทำมากกว่าอยากทำเขาไม่ได้ล้มเหลวนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เหมือนกำลังใช้ชีวิตไปวันๆ ทั้งที่ในใจลึกๆ เขาอยากมีมากกว่านี้ อยากมีชีวิตที่เลือกได้ อยากตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่า ชีวิตนี้เป็นของเรา วันหนึ่ง เขาได้ยินคำคำหนึ่ง คำที่ฟังดูเหมือนเรื่องลึกลับ แต่กลับสะกิดใจเขาอย่างแรง คำนั้นคือคำว่า manifest ตอนแรกเขาก็คิดเหมือนหลายคน มันคือการอธิษฐานหรอ คือการคิดบวกเฉยๆใช่ไหม หรือแค่หลอกตัวเองให้รู้สึกดี แต่ยิ่งเขาฟัง ยิ่งเขาสงสัย เพราะคนที่พูดเรื่อง manifest ไม่ใช่คนเพ้อฝัน แต่เป็นคนที่ชีวิตเปลี่ยนจริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่า manifest แท้จริงแล้วคืออะไร
Manifest ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่การขอแล้วนั่งรอ ไม่ใช่การพูดสวยๆ กับจักรวาล Manifest คือกระบวนการที่ความคิด ความรู้สึก และการกระทำค่อยๆ หลอมรวมกัน จนกลายเป็นความจริงในชีวิตเรา พูดง่ายๆ คือ สิ่งที่คุณคิดบ่อย สิ่งที่คุณเชื่อจริง และสิ่งที่คุณลงมือทำสอดคล้องกัน จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ใช่เพราะจักรวาลใจดี แต่เพราะสมองและพฤติกรรมของคุณถูกตั้งโปรแกรมใหม่ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว ลองคิดตามผมนะครับ ถ้าทุกวันคุณตื่นมาแล้วพูดกับตัวเองว่า ชีวิตผมมันก็ได้แค่นี้แหละ สมองคุณจะเริ่มมองหาหลักฐานที่ยืนยันคำพูดนั้น คุณจะเห็นแต่โอกาสที่ปิด คุณจะมองไม่เห็นทางเลือกใหม่ และคุณจะไม่กล้าลองอะไรใหม่ ๆ สุดท้าย ชีวิตก็จะได้แค่นั้นจริง ๆ ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะคุณใช้ชีวิต สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อ นี่แหละครับ คือ manifest ที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว โดยที่หลายคนไม่รู้ตัว
Manifest ไม่ได้เริ่มจากการพูด แต่มันเริ่มจากภาพในหัว ภาพที่คุณเห็นตัวเองเป็นใคร อยู่จุดไหน มีชีวิตแบบไหน ถ้าภาพนั้นไม่ชัด สมองจะไม่รู้ว่าควรพาคุณไปทางไหน เหมือนการตั้ง GPS ถ้าคุณไม่ป้อนปลายทาง รถจะวิ่งไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีวันถึงที่หมาย Manifest คือการเลือกปลายทางให้ชีวิต อย่างชัดเจน ก่อนที่ชีวิตจะเลือกให้คุณ แต่แค่นึกภาพไม่พอครับ เพราะถ้าคุณคิดว่า ผมอยากสำเร็จ แต่ลึกๆ คุณรู้สึกว่า ผมไม่คู่ควร สมองจะเชื่อความรู้สึก ไม่ใช่คำพูด Manifest จึงไม่ได้หลอกสมอง แต่มันคือการปรับตัวตนภายใน ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าผมมีคุณค่า ผมสามารถพัฒนาได้ ผมเรียนรู้ได้เสมอ การตัดสินใจของคุณจะเปลี่ยน การเลือกของคุณจะเปลี่ยน และการกระทำเล็กๆ ในแต่ละวัน จะเริ่มพาคุณไปอีกเส้นทางหนึ่ง หลายคนคิดว่า Manifest คือการรอ แต่ความจริงคือ Manifest คือการลงมือทำในแบบของคนที่เชื่อแล้วว่า เขาจะได้ คนที่ Manifest เงิน ไม่ได้แค่คิดถึงเงิน แต่เขาเริ่มจัดการเงินดีขึ้น เริ่มเห็นโอกาส เริ่มกล้าต่อยอดความสามารถของตัวเอง คนที่ Manifest ความสำเร็จ ไม่ได้แค่ฝัน แต่เขาเริ่มวางตัว พูด คิด และทำเหมือนกับคนที่กำลังจะสำเร็จจริง ๆ
Manifest จึงไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่มันคือการเปลี่ยนตัวตน เมื่อคุณเปลี่ยนตัวตน ผลลัพธ์จะเปลี่ยนตามมาเอง และจุดที่สำคัญที่สุดของ Manifest คืออะไร คือการรับรู้ว่าคุณมีอำนาจในการเลือกชีวิตมากกว่าที่คุณเคยคิด ไม่ใช่ทุกอย่างควบคุมได้ แต่ทิศทางชีวิตคุณเลือกได้เสมอ คุณเลือกได้ว่าจะโฟกัสอะไร เชื่ออะไร และตอบสนองต่อโลกยังไง เมื่อคุณเลือกใหม่ โลกที่คุณเห็นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Manifest ไม่ได้ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่ทำให้ชีวิตมีทิศทาง มันไม่ลบปัญหา แต่มันทำให้คุณไม่หลงทางกลางปัญหา และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะหันกลับมามองชีวิตตัวเอง และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ผมไม่ได้โชคดี ผมแค่เริ่มเชื่อ และเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่สอดคล้องกับสิ่งที่ผมต้องการ นี่แหละครับ ความหมายของคำว่า manifest ไม่ใช่การขอ แต่คือการเป็น ไม่ใช่การหวัง แต่คือการเลือก และมันเริ่มต้นได้ตั้งแต่วินาทีนี้ในหัวของคุณเอง
ผมอยากให้คุณหลับตา
แล้วนึกถึงชีวิตของตัวเองในช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงที่คุณรู้สึกว่า ผมไม่รู้จะไปทางไหนดี ไม่ได้แย่ถึงขั้นพัง แต่ก็ไม่ได้ดีถึงขั้นภูมิใจ ชีวิตเหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางน้ำ ไม่ได้จม แต่ก็ไม่ได้แล่นไปไหน คนส่วนใหญ่อยู่ตรงจุดนี้โดยไม่รู้ตัว และนี่แหละครับ คือจุดที่ประโยชน์ของการ manifest เริ่มทำงาน ประโยชน์ข้อแรกของการ manifest ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือความชัดเจนในชีวิต ก่อนที่ผมจะรู้จัก manifest ผมใช้ชีวิตแบบตอบสนองไปวันๆ ใครเรียกก็ไป ใครคาดหวังก็พยายามทำ แต่ไม่เคยถามตัวเองจริง ๆ ว่า ผมต้องการอะไร Manifest บังคับให้เราหยุด แล้วถามตัวเองคำถามที่สำคัญที่สุด ผมอยากมีชีวิตแบบไหน ผมอยากตื่นมาเพื่ออะไร ผมอยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แค่คำถามเหล่านี้ ก็เปลี่ยนชีวิตคนได้แล้ว เมื่อคุณชัด การตัดสินใจจะง่ายขึ้น คุณจะเลิกเสียพลังกับเรื่องที่ไม่ใช่ และเริ่มเลือกในสิ่งที่พาคุณเข้าใกล้ชีวิตที่ต้องการ
ประโยชน์ข้อที่ 2 ของการ manifest คือการจัดระเบียบความคิด ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เวลาชีวิตติดขัด ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะหัวคุณวุ่นวาย คิดอย่างหนึ่ง รู้สึกอีกอย่าง ทำอีกอย่าง Manifest คือการดึงทุกอย่างให้มาอยู่ในทิศทางเดียวกัน เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร ความคิดจะเริ่มโฟกัส คุณจะเลิกคิดฟุ้งซ่านกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และสมองจะเริ่มมองหา วิธีไปให้ถึง แทนที่จะถามว่าทำไมผมถึงทำไม่ได้ ชีวิตที่โฟกัส คือชีวิตที่ใช้พลังน้อย แต่ได้ผลมาก ประโยชน์ข้อที่ 3 คือการเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง หลายคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะโลกใจร้าย แต่ล้มเหลวเพราะตัวเองไม่เชื่อในตัวเอง Manifest ค่อยๆ เปลี่ยนบทสนทนาภายในหัว จากคำว่า ผมไม่เก่งพอ เป็นผมกำลังเรียนรู้ จากผมไม่มีทางได้หรอก เป็นผมยังไม่รู้วิธี แต่ผมจะหาเจอ เมื่อคุณพูดกับตัวเองต่างไป คุณจะกล้าลอง กล้าพัฒนา และกล้าอยู่ในเกมนานพอ จนผลลัพธ์เริ่มเปลี่ยน ประโยชน์ข้อที่ 4 คือการเพิ่มพลังใจในวันที่ชีวิตไม่เป็นใจ Manifest ไม่ได้ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่ทำให้คุณไม่หลงทางในวันที่มีปัญหา เมื่อคุณมีภาพปลายทางชัด คุณจะอดทนกับทางที่ขรุขระได้มากขึ้น คุณจะรู้ว่า สิ่งที่ผมกำลังเจอ มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง ไม่ใช่สัญญาณให้ผมหยุด คนที่มี Manifest จะล้มเหมือนกัน เหนื่อยเหมือนกัน แต่ไม่เลิกง่าย เพราะเขารู้ว่าเขากำลังไปที่ไหน
ประโยชน์ข้อที่ 5 คือการเปลี่ยนพฤติกรรมโดยไม่ต้องฝืน หลายคนพยายามเปลี่ยนนิสัย แต่ไปไม่รอดเพราะเขาเปลี่ยนจากการบังคับ ไม่ใช่จากความเชื่อ Manifest ทำให้คุณเริ่มทำสิ่งใหม่ เพราะมันสอดคล้องกับตัวตนใหม่ของคุณ คุณดูแลตัวเอง เพราะคุณเชื่อว่าคุณมีคุณค่า คุณพัฒนาทักษะ เพราะคุณเห็นภาพตัวเองในอนาคต คุณเลือกคบคน เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ไม่ใช่การฝืน แต่มาจากความสอดคล้อง ประโยชน์ข้อที่ 6 คือการดึงดูดโอกาสโดยที่คุณไม่รู้ตัว เมื่อคุณชัด คุณจะสังเกตเห็นสิ่งที่เคยมองข้าม โอกาสไม่ได้โผล่มาแบบปาฏิหาริย์แต่มันอยู่ตรงนั้นมาตลอด เพียงแต่ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้มองมัน Manifest เปลี่ยนเลนส์ที่คุณใช้มองโลกทำให้คุณเห็นทางเลือก เห็นคน เห็นจังหวะที่สอดคล้องกับชีวิตที่คุณกำลังสร้าง
และประโยชน์ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด Manifest ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้เป็นของคุณ ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกลากไปตามสถานการณ์ ไม่ใช่ชีวิตที่รอให้ใครมาตัดสิน แต่เป็นชีวิตที่คุณมีส่วนร่วมในการออกแบบมัน คุณอาจควบคุมทุกอย่างไม่ได้ แต่คุณเลือกท่าทีได้เสมอ และท่าทีที่คุณเลือกซ้ำๆจะกลายเป็นชีวิตของคุณในที่สุด การ Manifest ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีทิศทาง และมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณในวันเดียว แต่มันเปลี่ยนคุณ และเมื่อคุณเปลี่ยน ชีวิตก็ไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แค่เริ่มจากคำถามเดียว ผมอยากใช้ชีวิตแบบไหนจริง ๆ คำตอบนั้นคือจุดเริ่มต้นของการ manifest และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ของคุณเอง
ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตัวเองในเช้าวันหนึ่ง ยังไม่ต้องคิดถึงความสำเร็จ ยังไม่ต้องคิดถึงเงิน แค่นึกถึงคุณในตอนที่ตื่นขึ้นมา เสียงนาฬิกาปลุกดัง คุณลืมตา และก่อนที่คุณจะลุกจากเตียง ผมอยากถามคุณเบาๆว่า วินาทีแรกของวัน คุณคิดอะไรอยู่ เพราะวินาทีนั้นคือจุดเริ่มต้นของการ manifest โดยที่หลายคนไม่รู้ตัว การฝึก manifest ไม่เริ่มจากการขออะไรจากจักรวาล แต่มันเริ่มจากการรู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไร คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ ตื่นมาบ่น กังวล กลัว แล้วก็ใช้ทั้งวันไปกับความคิดเดิมๆ สิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณฝึกคือการหยุด ไม่ต้องหยุดทั้งวัน แค่หยุดวันละไม่กี่นาที แค่หยุดเพื่อถามตัวเองว่า ตอนนี้ผมกำลังคิดอะไร และความคิดนี้พาผมไปใกล้ชีวิตที่ผมอยากได้ หรือกำลังพาผมวนอยู่ที่เดิม แค่นี้คุณก็เริ่มฝึก manifest แล้ว
ขั้นตอนที่ 1 ของการฝึก manifest คือการเลือกภาพปลายทาง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้อง perfect แค่ถามตัวเองว่า ถ้าชีวิตดีขึ้นกว่านี้ มันจะดีขึ้นตรงไหน ผมอยากรู้สึกยังไงกับชีวิต ผมอยากเป็นคนแบบไหนในแต่ละวัน ไม่ต้องตอบให้ใครฟัง ตอบให้ตัวเองเข้าใจ ภาพนี้ไม่ใช่ภาพที่เอาไว้โชว์ แต่เป็นภาพที่เอาไว้นำทาง เหมือนคุณรู้ว่าคุณจะไปไหน แม้ยังไม่รู้เส้นทางทั้งหมด ขั้นตอนที่ 2 คือการฝึกคิดซ้ำอย่างมีสติ Manifest ไม่ได้เกิดจากการคิดครั้งเดียว แต่มันเกิดจากการคิดซ้ำจนสมองเริ่มเชื่อ ผมอยากให้คุณเลือกประโยคง่ายๆ ที่สอดคล้องกับภาพปลายทางของคุณ ไม่ต้องเวอร์ ไม่ต้องโกหกตัวเอง เช่น ผมกำลังพัฒนาตัวเองทุกวัน ผมเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ ผมคู่ควรกับชีวิตที่ดีขึ้น พูดมันกับตัวเอง ไม่ต้องดัง ไม่ต้องโชว์ใคร พูดในจังหวะที่สมองคุณเปิด เช่น ตอนตื่น ตอนก่อนนอน หรือตอนที่ใจคุณนิ่ง นี่ไม่ใช่การสะกดจิต แต่มันคือการเขียนโปรแกรมใหม่ให้ตัวเอง
ขั้นตอนที่ 3 คือการฝึกรู้สึกให้ตรงกับสิ่งที่อยากได้ สมองเชื่อความรู้สึกมากกว่าคำพูด ถ้าคุณพูดว่าอยากสำเร็จ แต่ลึกๆรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า Manifest จะไม่ทำงาน การฝึกง่ายมากครับ แค่ถามตัวเองว่า ถ้าผมมีชีวิตแบบที่ผมอยากได้แล้ว ผมจะรู้สึกยังไง แล้วลองรู้สึกแบบนั้นล่วงหน้าวันละนิด ไม่ต้องทั้งวัน แค่ไม่กี่นาที ความรู้สึกนั้นจะค่อยๆ เปลี่ยนท่าที ท่าทีจะเปลี่ยนการกระทำ และการกระทำจะเปลี่ยนชีวิต ขั้นตอนที่ 4 คือการลงมือทำในขนาดเล็กมาก Manifest ไม่ต้องการการกระโดดไกล แต่มันต้องการก้าวที่สอดคล้อง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มั่นใจ คุณไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคนกล้าทั้งโลก แค่เริ่มจากการไม่ดูถูกตัวเอง ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต แค่เลือกทำสิ่งหนึ่งที่คนในภาพปลายทางของคุณจะเลือกทำ การกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน มีพลังมากกว่าความฝันใหญ่ที่ไม่เคยลงมือ
ขั้นตอนที่ 5 คือการเฝ้าสังเกตโดยไม่ตัดสินตัวเอง ระหว่างทาง คุณจะมีวันที่ท้อ มีวันที่กลับไปคิดลบ มีวันที่รู้สึกว่าไม่คืบหน้า อย่าเพิ่งคิดว่าคุณล้มเหลว การฝึก Manifest ไม่ใช่การเป็นคน perfect แต่คือการรู้ตัวเร็วขึ้น เมื่อคุณรู้ว่ากำลังหลุด คุณดึงตัวเองกลับมา นั่นคือความก้าวหน้าแล้ว อย่าด่าใจตัวเอง อย่ารีบสรุปชีวิต แค่กลับมาโฟกัสใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า และสิ่งสำคัญที่สุดของการฝึก Manifest คือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำแรง แต่ทำเรื่อยๆ ไม่ใช่หวังผลเร็ว แต่เชื่อในกระบวนการ คุณอาจไม่เห็นผลในสัปดาห์แรก แต่คุณจะเริ่มเห็นตัวคุณเปลี่ยนไป คุณคิดต่าง คุณเลือกต่าง คุณตอบสนองต่อชีวิตต่าง และนั่นคือสัญญาณว่า Manifest กำลังทำงาน
ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ Manifest ไม่ได้เปลี่ยนโลกก่อน แต่มันเปลี่ยนคุณก่อน เมื่อคุณเปลี่ยน โลกที่คุณเจอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องมีพิธีกรรม แค่เริ่มจากการรู้ตัว การเลือก และการทำซ้ำอย่างอ่อนโยนกับตัวเอง นี่แหละครับ วิธีการฝึก Manifest แบบง่าย แต่ลึกและทำได้จริง เริ่มได้ตั้งแต่วินาทีนี้ในใจของคุณเอง